ผอ.ศรสยืนยันนะคะว่าการจัดตั้งศูนย์รักษาความสงบถูกต้องตามกฎหมายและมีผลสมบูรณ์แล้ว ภารกิจแรกก็เตรียมเจรจาขอคืนพื้นที่สะพานพระรามแปดเปิดเป็นเส้นทางจราจรค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรสเปิดเผยว่าจะใช้กองบัญชาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสสโมสรตำรวจเป็นศูนย์อำนวยการศรสอย่างเป็นทางการ โดยยืนยันว่าศรสจะยึดการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดภายใต้การประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยจะเคารพสิทธิของผู้ชุมนุมตามรัฐธรรมนูญและจะเน้นการเจรจามากกว่าการใช้กำลังจะไม่มีการเข้าสลายการชุมนุมหรือปิดสื่อสิ่งพิมพ์เว็บไซต์วิทยุและโทรทัศน์อย่างที่เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี ห้าสาม โดยเด็ดขาด
นายกยิ่งลักษณ์นอกจาก สั่งด้วยวาจาห้ามใช้ความรุนแรงแล้ว ให้ใช้หลักห้าข้อ เมื่อวานนี้ยังบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษร ถึงผอ.ศรส ให้ใช้กฎหมายเป็นหลัก ในการแก้ไขปัญหา ห้ามใช้ความรุนแรง ให้มีการเจรจา ไม่ให้สลายม็อบ และไม่ให้ใช้อาวุธเหมือนดังที่นายอภิสิทธิ์ กับนายสุเทพ ได้กระทำ เพราะนั้นสื่อขอความเป็นธรรม ถ้าท่านได้ชี้แจงแล้วซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนเข้าใจ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกดูบูสกาย ก็ยังคล้อยตาม ความบ้าระห่ำของคนปราศัย ผมย้ำอีกครั้งนะ ในฐานะที่ผมรับผิดชอบ ผมจะไม่ใช้ความรุนแรง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยืนยันว่าการจัดตั้งศรสเป็นไปด้วยความถูกต้องตามกฎหมายสมบูรณ์แล้วสำหรับปฏิบัติการแรกนั้นจะเริ่มทำนั่นก็คือการขอคืนพื้นที่โดยจะให้กองบังคับการตำรวจจราจรเข้าเจรจากับผู้ชุมนุมที่สะพานพระรามแปดเพื่อขอคืนพื้นที่จราจร ส่วนการจับกุมนายสุเทพนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังไม่เปิดเผยว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่หรือเป็นไปในลักษณะใด พลโทประดอนพัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เน้นย้ำว่าการประกาศพรกฉุกเฉินในครั้งนี้รัฐบาลมีเป้าหมายหลักเพื่อบังคับใช้กฎหมายให้เป็นผลและเพื่อขอคืนพื้นที่ให้หน่วยงานราชการสำคัญต่างๆที่จำเป็นต้องเปิดบริการแก่ประชาชนโดยจะจัดให้มีการตั้งหน่วยเจรจาเป็นการเฉพาะของศรส เข้าทำการพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อขอความร่วมมือก่อนที่จะมีการมาตรการดำเนินการทางกฎหมายตามพรกฉุกเฉิน
ก็คงจะ มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าการเจรจาเนี่ยจะเป็นชุดเจรจาที่มีครอบคลุมนะครับทั้งเจ้าที่ของศรสเองนะครับแล้วก็บวกกับทางสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับที่จะต้องไปเป็นสักขีพยานกันนะครับทางกรรมการสิทธิ์แล้วก็ทางสื่อเนี่ยหมายความว่าสื่อทั้งในและต่างประเทศเราก็ไม่ขัดข้องนะครับเพื่อจะเป็นสักขีพยานในการพูดคุยนะก็เจ้าที่ของฝ่ายเรานะครับตรงนี้ก็จะมีการทำความเข้าใจกันก่อนจากนั้นไปเนี่ยแน่นอนครับเจ้าที่จะต้องมีมาตรการที่จะดำเนินการต่อไปในเรื่องของการที่เราจะออกหมายถ้าเกิดไม่รับความร่วมมือครับผมครับ
เราตั้ง deadline เมื่อไหร่ไหมคะว่าจะเข้าเจรจาพูดคุยทันทีตอนไหนยังไงคะ
อ่านะตอนนี้คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยทีมงานที่เตรียมไว้เนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการทันทีแต่แต่เชื่อว่าตอนนี้กำลังประมาณสถานการณ์อยู่ก็อาจจะดำเนินการตั้งแต่วันจันทร์ไปนะครับเพราะว่าศูนย์ราชการจะได้เปิดงานในบางส่วนครับผมครับ